อันรู้สึกไงกับเกมการแข่งขันมื้อนี้ที่ทีมหมู่เจ้าสามารถชนะแมนยูไปได้หกประตูต่อสามแล้วหมู่เจ้าสองคนก็เฮ็ดแฮตทริกได้นำในเกมนี้รู้สึกจั่งใดครับ อันที่จริงสกอร์ที่หมู่ผมตั้งไว้ก็ว่าสิยิงกันประมาณคนละหกลูกนี่แหละครับ แต่ว่าหัวหน้าเป๊ปเล่าว่าคันยิงปานนั้นทีมอื่นเขาสิบ่กล้าเล่นนำเฮาก็เลยยิงส่ำนี้พอล่ะครับ อันสำหรับตอนนี้มีแฟนฟุตบอลหลายทีมเลยที่พากันล้อแมนยูว่าตอนเจอทีมหมู่เจ้านี่เล่นบ่เป็นตาสีแตกเลยนี่รู้สึกจั่งใดบ้างครับ อ๋อครับมันก็เป็น <laughs> สีสันฟุตบอลเนาะครับมันก็ต้องมีล้อเลียนกันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่จะเว้าตามตรงก็คือว่าบ่ว่าจะทีมใดมาพ้อเราตอนนี้สภาพมันก็คงบ่ได้ต่างกันปานใดดอกครับผมว่า ตอนนี้อาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงหมู่เจ้ามีความคิดเห็นจั่งใดครับ ไอ้เขาดีใจไปแล้วครับ เพราะว่าโดนๆเที่ยอาร์เซนอลจะได้มาอยู่ที่หนึ่งเนี่ย มันบ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆที่เรื่องนี่นะโดนๆเที่ยเขาจะได้อยู่ดิอันดับหนึ่ง แล้วคิดว่าปีนี้เอ่อแมนซิตี้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกบ่ครับ หรือว่าอาร์เซนอลสิเอาไปแดก ผมคิดว่าเรื่องที่อาร์เซนอลสิเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้มันแทบจะเป็นไปบ่ได้เลยล่ะครับ เพราะว่าทีมเรานี่ผูกขาดการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ ถึงตอนนี้อาร์เซนอลจะอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าเขาเคยแพ้ให้แมนยูแม่นบ่ล่ะแล้วเราก็ชนะแมนยูมาก็เว้าหลายยายห่างแล้วเรื่องนี้ไว้เจอกันในลีกก็สิได้รู้กันครับ หมู่เจ้าเล่นเก่งปานนี้เป็นหยังคือบ่เคยได้แชมป์ยูฟ่าจักเที่ยเลยล่ะครับ อันนี้พอจะตอบได้บ่ครับ กว่าบักห่านี่มันกวนตีนแล้วล่ะหมอ
เอามึงก็ใจเย็นๆหมอ
ถามแม่งอย่างแนวนี่
ต่อหน้ากล้องต่อหน้ากล้องใจเย็นห่วยกลับบ้านได้บ่น้อกูมื้อนี้
กวนตีนนี่วะ มึงใส่จากบาทซะบ่มึงเด้อ
อันนี้ครับบ้องแก้วลายพรีเมียร์ลีกครับเป็นรางวัลสำหรับหมู่เจ้าสองคน
เอออันนี้เขาท่า <laughs>
ไปๆฟ้าวไปฟ้าว